สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งสวนจ้ะ สวนน้อยๆหลังบ้าน เบิ่งจ้า สาวบนเอา ย้ายผักแพรวมา <laughs> เอามาลงไว้นี่ เบี้ยผักส้ม แซ่บๆจ้าน้อยๆเป็นอุ่มอยู่นี่จ้ะ มันจะออกเปรี้ยวๆ แซ่บดีจ้ะกินกับลาบผักแพรวก็กำลังติด ตะไคร้ก็เริ่มเขียวจักหน่อยจ้ะพ่อใหญ่ตัดหญ้าสวนให้ นี่จ้ะ ม่วนอยู่ในกระถางก็เอามาตั้งไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมก็กิ่มมาแต่พู้นจ้ะเอามาใส่กระถางไว้บาดนี้ สวนน้อยๆ ดอกไม้งามหลายจ้ะดอกกุหลาบ นี่จ้ะ นี่สาวบนมักต้นนี่หลายจ้ะพี่น้อง งามคักงามแน่ ดอกไม้นี่ก็หอมหอมจ้ะ เห็นเนาะจ้ะเนาะ มาอัปเดตสวน หลังจากย้ายเข้า ตัดแต่งหน่อยๆจ้ะ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่ามาเบิ่ง พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเฮา มีผู้ใดหมานแน่น้อจ้ะนะ มีผู้หมานแน่บ่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพ้อกับสาวอุบลอยู่ New Zealand จ้า มื้อนี้พามากินสลัดก่อนไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะได้นมแก้วหนึ่งจ้า เข้างานกะกลางคืน ก่อนสิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกทุกกำลังใจเลยจ้า มื้อนี้ New Zealand ลมแฮงแฮงพี่น้อง ลมแฮงอีหลี อากาศร้อน บัดนี้ พอบ่ายๆมาลมจ้ะ สาวอุบลจะมาอั่น ตอบคำถามน้องเพิ่นนำจ้ะเนาะก่อนสิกินเว้าซะก่อน มีน้องเพิ่นถามเข้ามาสองคน อย่างละแนวจ้ะตอบนำกันคลิปเดียว น้องชายเพิ่นหนึ่งเพิ่นถามมาว่า พี่วิไลคันผมมาเที่ยว New Zealand ต้องได้ขอวีซ่าบ่เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าวเว้าก่อนก่อนสิกิน ต้องขอเด้อจ้ะเด้อ คันสิมาเที่ยว New Zealand ต้องขอวีซ่าอ่า นักท่องเที่ยวจ้ะ ก็ อ่า ค่าวีซ่าก็สิประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์เนาะจ้ะ อ่า อ่า อันนี้ก็บ่รู้เด้อจ้าสาวอุบลก็เว้าตามข้อมูล ในในขอวีซานักท่องเที่ยว แต่ว่าคันผิดก็ขออภัยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เว้าตามเจ้าของรู้จัก เอ่อที่ที่เคยเคยรู้แล้วว่าว่าประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่แล้วก็ต้องมีเงินมาโชว์อยู่ airport แล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับ แล้วก็ต้องกรอกแบบฟอร์มว่าพักไสพักโรงแรมใดหรือว่ามีญาติพี่น้องบ่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้ต้องขอวีซาเด้อจ้ะเด้อ ประมาณนั้นต้องขอวีซานักท่องเที่ยว อ่า บัดทีนี้ อ่า มีน้องอีกผู้หนึ่งเพิ่นถามว่า อ่า New Zealand ค่าเช่าบ้านแพงบ่ อันนี้แพงเดะจ้ะ สาวอุบลเช่าบ้านสองห้องนอน แล้วก็บ้านนี่น้อยพร้อม นี่ห้องนั่งเล่นนี่อ้อเจาะอยู่ ของก็บ่เบิด สองห้องนอน แล้วก็มีโรงจอดรถ มีหม้องจอดพร้อม แต่ว่าโรงจอดรถนี่ใส่ของเต็มอึกคือ อันนี้สาวอุบลเว้าส่วนของเจ้าของนี่คือจ่ายห้าร้อยดอลลาร์จ้ะ ต่ออาทิตย์เด้อจ้ะบ่แม่นต่อเดือน ห้าร้อยดอลลาร์คันเป็นเงินบ้านเราก็ดอลลาร์ละยี่สิบสองบาทเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องก็คูณเบิ่งเอา นี่ล่ะจ้ะ ต่ออาทิตย์เด้อจ้ะ ทุกอย่าง New Zealand นี่บ่แม่นเป็นเดือนเป็นอาทิตย์บ่ว่าสิการเฮ็ดงาน เถ้าแก่ก็จ่ายเรารายอาทิตย์จ้ะ แล้วก็ อั่น ค่าเช่าค่าหยังก็รายอาทิตย์เบิดจ้ะ คัน อ่า ได้เงินรัฐบาลเขาก็จ่ายเป็นรายอาทิตย์คือกัน คือผู้เฒ่าผู้หยังซี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ตอบคำถามน้องเพิ่น มื้อนี้จะมาคลิปสั้นๆกับจะพาเบิ่ง อ่า อัปเดตสวนพ่อใหญ่ <laughs> เลาตัดแต่งเนาะจ้ะเนาะ มากินสลัดกันจ้ะ พี่วิไลตอบให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ คันจะมาเที่ยว New Zealand ต้องขอวีซาจ้า อืม อืม บลูเบอร์รี่ เห็นแต่พี่น้องเราเพิ่นทางยุโรปเนาะเพิ่นไปเก็บ อ๋อ สะออนนำเพิ่น แต่ว่าอยู่นี่กล่องน้อยๆแป๋ๆพี่น้องหกดอลลาร์ อืม แต่มันก็แซ่บจ้ะ อืม มีหยังแหน่ในนี้บักเขือเทศ แอปเปิล อะโวคาโด แล้วก็บลูเบอร์รี่จ้ะ แล้วก็ผักสลัด มาเด้อจ้า อืม ก่อนไปเฮ็ดงาน สาวอุบลกินข้าวเหนียวบ่ได้พี่น้อง ย้านนอนหลับ กะกลางคืน อืม เจอจะแล้ว สิบสองชั่วโมง ยืนจนขาสั่นดันๆพู้นละ บ่เป็นหยัง <laughs> อืม เจ้าจะได้เงินเพิ่น อืม สาวอุบลเอารวมใส่กันแล้วก็ใส่เกลือจ้า แล้วก็พริกไทยดำ ผสมผสาน หวานหวานมันมันอะโวคาโด อืม อืม กินนมอันเสริมกระดูกจ้า สาวอุบลลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาคลิปสั้นๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ดูแลเจ้าของเด้อจ้าเด้อ ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแรง บ๊ายบายจ้า